อ่ะเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับก็คือซื้อวัดซื้อพระจากวัดเนี่ยแท้ไหม อ่า ซื้อพระจากวัดเนี่ยแท้ไหมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการจองสักครู่นะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศการจองพระนะครับโหสับสนวุ่นวายกันหมดช่วงนี้สุดยอดเลยครับโห นักจองเอาไปออกต่อ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแผงพระด้าน นอกวัดนะที่เอามาให้ดูเพิ่มเติมนะฮะก็จะเป็นยังไง นี่ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีการจองอีกโหวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวโอ้โหมีการจองวิ่งไปจองพระกันนะไม่ได้แจกข้าวสารหรืออะไรนะฮะไปจองใบจองโอเคครับนะครับส่วนใหญ่คนจะเข้าใจผิดกันมาตลอดเลยว่าเอ้ยบูชาจากวัดแล้วเก๊ยังไงนะครับว่าทำไมผมได้จากวัดเดี๋ยวจะเก๊ยังไงอันนี้ผมจะอธิบายคือคือโครงสร้างรายละเอียดของทางวัดนะนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ผมจะวาดรูปให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นวัดนะ นี่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นบริเวณวัดนะสีฟ้าเนี่ยผมจะ แล้วก็จะมี อ่าด้านข้าง เดี๋ยวผมปรับสีก่อนนิดนึงให้มันชัดเจนนะฮะอ่ะด้านข้าง ด้านข้างนี่ก็จะเป็นพวกอ่าร้านขายของอ่า เป็นพวกร้านขายของ เนี่ยติดพวกติดกับกำแพงวัดบ้างหรือว่าอะไรบ้างเนี่ยจะเป็นร้านขายของ ส่วนตัววัดนะฮะส่วนตัววัดส่วนตัววัดจริงๆที่จะออก ของเนี่ยจะอยู่ หรือว่าจะออกของจริงเนี่ยหรือว่าจะอยู่ภายในโบสถ์ใน วัวสดตรงแล้วแต่เนี่ยมันจะอยู่ส่วนมากจะอยู่กลาง กึ่งกลางระหว่างวัดเลยนะครับเป็นวัดเนี่ย คือถ้าเราจะซื้อจากวัดจริงๆเนี่ย นี่ต้องซื้อจากตรงที่ผมเขียนว่าวัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณอย่างนี้ก็คือซื้อจากภายในวัดเนี่ยคือซื้อจากภายในวัดนะครับ ส่วน อ่าเดี๋ยวผมสีแดงสดๆหน่อยปึ๊บ อ่า ส่วนช่วงนี้ที่เป็นร้านค้าอ่าสีแดงปั๊บ ที่เป็นร้านค้าอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นร้านค้าที่ตั้งบริเวณเนี่ยที่ผมขีดแดงๆอย่างนี้ก็คือเขาก็จะมีสินค้ามาขาย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยซึ่ง อยู่ภายในบริเวณวัดเหมือนกันนะครับแต่ ของที่เขามาขายเนี่ยทางวัดไม่ได้การันตีนะฮะต้องใช้คำอย่างนี้ถึงจะถูกนะหลายคนเข้าใจผิดคือคนเล่นน่ะจะรู้แต่คนไม่เล่นน่ะจะไม่รู้อันนี้เป็นวิทยาทานนะครับว่า ว่าเอ้ยทำไมผมเช่ามาจาก ในวัดเนี่ยมันเขตวัดเนี่ยมัน มันทำไมเก๊ก็จะเป็นร้านค้ายิ่งวัดดังๆเนี่ยก็จะมีร้านค้าแล้วก็มีพระเครื่อง มีแผงพระอย่างเงี้ย อันนี้คุณต้องดูเป็นนะครับ อันนี้ก็พูดตามหลักความเป็นจริง คือคุณต้องดูเป็น ที่จะให้บูชาจริงๆเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ต้องมีพระมีอะไรเงี้ย เป็นศาลาบ้างหรือว่าอะไรเงี้ย ที่เขาให้บูชาก็คือทางวัดให้บูชาก็ตรงนี้นะฮะ ทางวัดให้บูชาคือตรงนี้นะฮะ นี่ที่ผมดอกจันไว้ให้นะ ประมาณตรงนี้ก็คือต้องมีตู้มีอะไรอยู่ภายในที่เขาไปสักการะกันเลยนะ ประมาณนี้ แต่พี่ท่านหนึ่งบอกว่า อ่ะ บอกว่าผมก็อาจจะผมก็เช่าในเนี้ย ต้องบอกว่าวัดทุกวัดไม่เหมือนกันครับ กรรมการหรือว่าคนมานั่งขายก็ไม่เหมือนกันนะครับ คือเขาเอามาขายเนี่ย เขาอาจจะยัด อ่า อาจจะยัดพระเขาเองหรือว่าพระที่รับซื้อมาเอง หรือว่าไปเอาพระที่อื่นมาขายก็มีนะครับ นะ เออ ก็มี ซึ่งพอเอาไปเช็คแล้วมันเก๊ กันนี้ก็เป็นปัญหาฮะ อันนี้ก็เป็นปัญหานะ ถามว่ามันมีอยู่จริงไหม มีครับ แต่ว่ามัน มันไม่เยอะ ไม่เยอะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างแบบ อันนี้มันค่อนข้างจะมิจฉาชีพเกินไปนะ อ่า อ่า แต่คนที่ขายข้างๆวัดเนี่ย นี่ เดี๋ยวผมจะขีดให้ดู อันเนี้ยท่านต้องดูเอาเอง ส่วนใหญ่ร้านดีก็มีครับ อันเนี้ยคือท่านต้องดูเอาเอง และราคามันจะไม่แพง ส่วนใหญ่นะ มันจะไม่แพง ท่านก็ต้องเลือกดูร้าน แค่นั้นเองครับ เพราะร้านบางร้านก็ดี เขาก็บูชามาจากวัด อ่า บางร้านค้าเขาก็มาจะบูชามาจากทางวัดก็มีนะฮะ อ่า แต่บางร้านค้าก็แซมมาก็มีนะครับ อันนี้คือส่วนที่ผมอยากจะแนะนำนะ บางท่านบอกบูชามา มีคอมเมนต์นะ บอกบูชาผมบูชาจากวัด ท่านบูชาตรงไหน แล้วมันยังมีถ้าวัดดังๆเนี่ย มีรอบ อ่า เห็นกรอบสีฟ้านี่ไหม มันจะมี เนี่ย ที่ผมขีดมุมเลยนะ นี่ก็คือรอบกำแพงวัดเนี่ย ถ้าวัดดังๆก็จะมีแผงอีก อ่า ท่านซื้อบริเวณไหนต้องถาม ถามอย่างนี้ ถ้าซื้อบริเวณรอบขอบวัดเนี่ย ไม่ถือเป็นบูชาในวัด ถ้าซื้อในกรอบ อ่า สีม่วง สีม่วงนี่นะ เขตสีม่วงเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ของวัดนะครับ เป็นของพ่อค้าแม่ค้าที่อาจจะหนึ่งบูชามาจากวัดก็มี หรืออาจจะสองไปซื้อจากที่อื่นแล้วเอามาขายก็มีครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจ แต่ถ้าสามบูชามาจากวัดเนี่ย แล้วเกิดเก๊เนี่ย มันก็มีครับเคยมันก็มีครับมันก็เคยมีนะไม่ใช่ไม่มีก็คือ บูชามาจากวัดแล้วยังยังมาโดนเก๊อีกก็คืออาจคนให้บูชาเนี่ยอาจจะแซมพระตัวเองมาบ้างอ่าอาจจะแซมพระตัวเอง อาจจะไปหยิบที่นู่นที่นี่มาอย่างนี้อันนี้ผิดเต็มเต็มข้อเลยนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยพวกเหรัญอะไรพวกเหรัญยิกพวกอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหานะครับอย่างนี้แล้วก็ คนที่ทำอย่างนี้มี มีอยู่ไหมมีอยู่จริงครับมีอยู่เยอะไหมก็พอประมาณครับแต่ไม่ได้เยอะมากครับพวกนี้ไม่ได้เยอะมาก นะฮะอันนี้ก็จะแยกเป็นสองส่วนก็คือ หนึ่ง เนี่ยหนึ่งเดี๋ยวเอาสีนี้นะฮะเดี๋ยวเอา อ่าเป็นสีชมพูอ่ะหนึ่ง นอกกำแพงวัดเนี่ยติดกันเลยอ่า อันเนี้ยไม่ใช่ของวัดแน่นอนอ่ะ แล้วก็ สีดำเป็นสอง อ่ะสองนี่ ในบริเวณวัดก็ไม่ใช่ครับ ก็ยังไม่ใช่ของวัดที่ให้บูชา ส่วนที่สามก็จะเป็นนี่ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็น สีแดง สีฟ้าสีน้ำเงินก็ได้อ่ะโอเค สาม นี่ อันนี้ สามเนี่ยตัวจริงก็คือบูชาจากวัดตัวจริงแต่ว่าท่านก็ต้องดูคนขายด้วยแต่ส่วนใหญ่น้อยมากครับที่จะเจอที่แบบคนขายล็อกแลกปะล็อกปะแลกที่แบบเนี่ยคนให้บูชาในวัดนะส่วนใหญ่ก็จะตรวจสอบพวกนี้จะอยู่ไม่นานหรอกครับ ถ้าเกิดเขาดูเขาอ่ามีเพราะร้องเรียนมาเนี่ยโดนนะครับโดนนะ ฮะแล้วก็จะแอบบางที่ก็อาจจะมีแอบยัดองค์สององค์ไม่เยอะพวกนี้นะครับแต่ต้อง ส่วนใหญ่มีน้อยพูดตรงๆอ่ะมีน้อยนะอ่า แล้วซื้อมา อ่า อีกประเด็นหนึ่งประเด็นสี่ก็คือซื้อมาแล้วทำไมเขา บล็อกเดียวกันทำไมเขาไม่เล่นหากัน สี่นะ อ่าบล็อกเดียวกันพี่ทำไมเขาไม่เอ้ รุ่นเดียวกันทำไมไม่เล่นหากันมันก็จะมีประเด็นอย่างนี้ ที่สี่นะฮะนี่อันนี้ผมสี่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับบริเวณไม่เกี่ยวอะไร สี่ เสริม อ่า เสริมครับ เสริม ไม่รู้แหละว่าเสริมจากไหน จากทางวัดก็มีครับเสริมบางที่มีแต่ไม่ได้บอก อ่า ไม่ได้บอกคนบูชานะฮะเพราะออกจากวัดเหมือนกันเป็นการเสริมนะไม่พอจำหน่ายอ่า พวกเซียนก็จะตีเป็นว่าเสริม สมมุติพระ อันแรกเล่นหนึ่งหมื่น อันเสริมเนี่ยก็จะอยู่หลักร้อยเลย อ่า หรือหลักพันอย่างเงี้ยพระอันแรกหลักพัน อันสองอาจจะอยู่ หลักร้อยหลักสิบ หรืออาจจะไม่เล่นเลยก็มี มีครับ เสริมและทางวัดไม่ได้บอกก็มี มีนะฮะ ไม่ใช่ไม่มี มีครับ มี บล็อกเสริมเนี่ย น่ากลัว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเสริมเท่าไหร่ เสริมเท่าไหร่ อ่า เสริมเท่าไหร่ อ่า เสริมเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็จะจบประเด็นนี้ไปนะครับ บูชาจากวัดก็คือ แต่เดี๋ยวนี้จะเป็นการบูชาผ่านวัดเนี่ย ก็จะเหลือ บูชาผ่านวัดเนี่ย จะปลอดภัย สูงกว่าบูชาออนไลน์ เพราะว่าถ้าเจอศูนย์ดีก็ดีไป ศูนย์ไม่ดีเนี่ย กว่าพระจะออกด้วย เฉินเงินเราไปอีกนะฮะ อ่า เฉิน เชิดเงินเราไปอะครับ อ่า คือบางที ยาก ค่อนข้างยากนะครับ อ่า แล้วช่วงนี้ก็มิจฉาชีพก็เยอะ เยอะขึ้นทุกวัน คือหนึ่ง สอง ไม่ผิดนะครับ ถ้า ถ้าพูดตามหลักว่า แต่ถ้าเขาพูดว่าเขาขายของแท้ อ่า ของแท้ ของเก๊ในราคาของแท้เนี่ย และเขารับประกันเนี่ย เขาผิด แต่เขาบอกไม่รู้อะไรเนี่ย ไม่ผิดนะครับ ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงแล้ว ก็คือมันเป็นศัพท์ในวงการไม่ผิด อ่า แต่มันเป็นเหมือนการเทคนิคการขายว่างั้นก็ได้นะ ส่วนถ้าเป็นสามเนี่ย เป็นส่วนที่สามเนี่ย ผมจะวงไว้ให้เนี่ย เนี่ย ส่วนที่สาม ถ้าเราซื้อจากส่วนที่สามนะ อย่างเงี้ยเต็มคาราเบลนะครับ ถ้าเกิดมีใครมายัดหรือว่าเอาอะไรมายัดเนี่ย โดนครับ อย่างเงี้ยผิดกฎหมายด้วยครับ หลอกลวงผู้บริโภค แล้วก็ทางวัดต้องจัดการครับ อย่างเงี้ยนะ อ่า ก็จะเป็นนี้ ส่วนที่หนึ่งไม่ผิดนะครับ เพราะอยู่นอกบริเวณวัด อันนี้ต้องทำความเข้าใจว่าท่านซื้อที่ไหน นะ ส่วนที่สองอยู่ในบริเวณวัดก็จริง แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่เกี่ยวกับทางวัดครับ ถ้าพูดกันตามหลักนะ ส่วนที่สาม อ่า ก็คือ บูชาจากวัดแล้วโดน อย่างนี้ อ่า ทางวัดต้องรับผิดชอบนะครับ ถ้า ถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าซื้อใน ใน ในสถานที่ที่เขาให้บูชาเลย อย่างนี้ทางวัดต้องรับผิดชอบครับ ส่วนที่สี่ ซื้อมาแล้วทำไมไม่แบบเขาไม่เล่นกันเงี้ย อย่างเงี้ยทางวัดไม่ได้รับผิดชอบนะ อันเนี้ยพูดตรงๆว่า คือเขาออกให้บูชาในราคาที่สมมุติออกบูชาหนึ่งร้อย สองร้อยอย่างเงี้ย แต่มันเป็นเสริมที่เขาอาจจะปลุกเสกแล้วก็ได้ ก็มีนี่ครับ ก็จะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เนี่ยข้อสี่นะ อ่า เพราะฉะนั้นซื้อหาต้องดูระวัง แนะนำการซื้อบูชาถ้าเราชอบเนี่ย สมมุติ เราเล่นเราชอบนะเราไม่ได้คนเล่นนะครับเราไม่ได้คนเล่นผมแนะนำให้ซื้อรุ่นไหนก็ได้ที่ถูกและแท้ฮะซื้อจากวัดนี่เลยครับ พุทธคุณเหมือนกันง่ายๆครับไม่ต้องไปสนใจถ้าเรายิ่งโอ้โห โลภอยากได้หลักเนี้ยแต่ราคาแบบเนี้ยยิ่งเจ็บตัวครับอันนี้คือยิ่งเจ็บตัวอันนี้ ต้องอ่าพี่คอมเมนต์พี่ คนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาผมก็เลยเออทำคลิปให้ดูนะเพื่อเป็นวิทยาทานเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เล่นน่ะไม่รู้หรอกไอ้คนที่เล่นน่ะรู้รู้หมดแหละครับรู้กันหมดแหละมันจะเป็นลักษณะนี้แต่คนที่ไม่เล่นเนี่ยช่วงหลังๆคนมาเล่นพระเนี่ยค่อนข้างเยอะคนที่ ไม่เล่นเนี่ยจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยฮะแล้วทำไมเก๊ บางทีแบบ พ่อผมซื้อมาจากวัดบางทีนะเสียไปแล้วพ่อผมซื้อมาจากวัดมันจะเก๊ได้ไงเข้าใจไหมครับ เนี่ยมันเก๊เพราะบางทีมันเก๊เพราะอย่างเงี้ยครับมันเก๊เพราะอย่างเงี้ยครับก็คือซื้อหนึ่งหรือสองหรือไปโดนสามหรือไปโดนบล็อกสี่มาบล็อกสี่นี่อาจจะแบบไม่ได้เก๊แต่เขาไม่เล่นกัน เข้าใจไหมครับเพราะบางทีพระเขาทำมาจริงๆพันองค์แต่เสริมมาหมื่นองค์อย่างเงี้ยอ่า แล้วมี อ่าเสริมมาหลุดมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะก็ต้องอันนี้ก็ต้องทำอ่าทำความเข้าใจนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับหลายๆท่านโอ้โหตอนนี้ก็จองพระกันโอ้โหตะหลุดนะฮะก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆดูไปดูโปรไฟล์ดีๆครับถ้าสั่งซื้อออนไลน์ดูโปรไฟล์ดีๆชอบท่านไหนก็ลองดู ดูรีวิวเยอะๆดูรีวิวเยอะๆแล้วก็ เน้นไม่ต้องแพงครับถ้าซื้อไปเราชอบเราศรัทธานะชอบซื้อราคาบางๆราคาไม่ต้องแพงครับอย่าไปซื้อราคาแพงมากเพราะเราเพิ่งเริ่มนะครับสำหรับมือใหม่นะอันนี้ผมแนะนำสำหรับมือใหม่มือเก่าเนี่ยไม่ต้องไปแนะนำหรอกครับเขารู้กันหมดแหละนะอันนี้ใครไม่อันนี้เลื่อนผ่านไปนะครับมือเก่าๆเนี่ยขอเป็นมือใหม่ๆนะครับมันจะได้เป็นการแนะนำนะครับมันมีประโยชน์อ่ามีประโยชน์ โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับฝากกดติดตามช่อง Stone Story ห้าสิบห้า แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยมีทาง YouTube อย่างเดียวนะครับอ่าตอนนี้มีทางช่อง YouTube อย่างเดียว Facebook ก็มีครับแต่ว่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่ามันมันอ่าเป็นเพจแล้วมันมันมันตามผลตามอะไรยากนะก็ลง TikTok ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเหมือนกันตอนนี้ยุ่งงานยุ่งอะไรด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับไปก่อนครับสวัสดีครับผม